พาพามพามพาม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะฮะทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์มังงะมหาเวทผนึกมารตัวหลุด สองร้อยหกสิบแปด และวันนี้ก็อยู่กันกับผม Li Seven two เหมือนเดิมนะฮะกับไลฟ์สดวันเสาร์เวลาสามทุ่มเวลาเดิม ไม่รู้ว่าจะมีใคร on อยู่ไหมแต่เราไปลุยกันต่อกันเลยนะฮะและนี่คือ agenda ทั้งหมดเนี่ยผมถึงสี่หัวข้อในมังงะในตอนนี้มาเรื่องที่ agenda หัวข้อแรกเนี่ยผมนั่นก็คือเรื่องที่สุคุนะพ่ายแพ้ในตรงนี้นะฮะมีคนทักมาถามไม่ว่าจะเป็นใน Messenger ก็ดีนะครับหรือว่าชีวิตจริงก็ดีบอกว่าสุคุนะตายโง่ไปไหมสุคุนะตายโง่อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะฮะที่บอกว่าสุคุนะตายง่ายก็เรื่องหนึ่งที่บอกว่าสุคุนะพ่ายแพ้แบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาณาเขตนี่ก็เรื่องหนึ่งต้องบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราต้องปูไปถึงเรื่องของการกางอาณาเขตของยูจิก่อนการกางอาณาเขตของยูจิมันทำอะไรได้มันทำได้แค่สุคุนะโดนการโจมตีเชือกแค่นี้เลยนะฮะคือเราก็เลยคิดว่าอ้าวการโจมตีแค่นั้นนะมันก็เลยดูไม่ได้สาหัสอะไรเพราะขนาดในตอนท้ายสุคุนะยังบอกเลยนะว่ามันก็แค่แบบเป็นการอาณาเขตเพิ่งใช้เป็นแบบปุ๊บปั๊บเหรอวะคือสุดท้ายแล้วอะเป็นอาณาเขตที่แบบอาจจะโจมตีให้สุคุนะเสียหายได้แค่นั้นแต่ในความเป็นจริงที่สุคุนะแม่งพ่ายแพ้เลยคืออะไรรู้ไหมแม่งโดนโคคุเซนพวก อ้าวเฮ้ยมันก็เป็นท่าหลอบท่าเดิมที่แม่งโดนต่อยมาตลอดประมาณ สิบยี่สิบ หมัดแล้วอะแล้วทำไมมันถึงพ่ายแพ้หมัดสุดท้ายอาจจะเป็นเพราะว่ามันโดนอาณาเขตของยูจิโจมตีด้วยอันนี้ก็เถียงไม่ได้เนาะคือมันเริ่มจากการที่ยูจิโจมตีด้วยอาณาเขตก่อนและจากนั้นเนี่ยยูจิก็โจมตีด้วยโคคุเซนท่าเก่าท่าเดิมและก็มาพ่ายแพ้ที่หมัดหมัดนี้ในความเป็นจริงมันก็ฟังดูอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เนาะเพราะถ้าเกิดตัวของสุคุนะมันมีอาการบาดเจ็บสาหัสมากๆจริงๆจากการโดนอาณาเขตเนี่ยและอาณาเขตของยูจิยังคงสำแดงฤทธิ์อยู่นอกจากในตอนนั้นนะหลังจากนั้นก็คือเหมือนจะไม่ได้มีอะไรอีกเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าอาณาเขตของยูจิมันทำได้แค่นี้จริงเหรอแล้วแม่งมาจบด้วยโคคุเซนบางคนก็เลยด่าเลยนะฮะมึงตายโง่เกินไอ้สัตว์ทำไมมึงจะแพ้ด้วยโคคุเซนมึงไม่แพ้ตั้งแต่หมัดก่อนหน้าหรือสองหมัดก่อนหน้าบางคนคิดอย่างนั้นด้วยซ้ำแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมก็คิดแบบนั้นไม่ต่างกันนะ <laughs> คือผมรู้สึกว่าอาณาเขตของยูจิเนี่ยผลที่มันได้ออกมาแล้วเราเราเห็นภาพที่แบบมันโดนอาณาเขตโจมตีอะภาพภาพนั้นมันแลดูไม่ได้สาหัสสากรรจ์ขนาดนั้นและอาณาเขตของยูจิมันก็โจมตีแค่สองครั้งในทางกลับกันถ้าเกิดอาณาเขตของยูจิแม่งโจมตีเป็นสิบครั้งและสุคุนะแม่งสาหัสแบบสุดๆอันนี้ยอมรับได้แต่ในความเป็นจริงเราจะเห็นว่าเออมันไม่ได้สาหัสขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดเราพูดกันน่ะว่าการโจมตีของยูจิแม่งแรงแค่ไหนในหมัดสุดท้ายอะคือมันเหมือนหมัดปกติมากๆเพียงแต่ว่าหมัดหมัดนั้นมันเป็นหมัดที่ยูจิได้พูดออกมาแบบเป็นคำพูดที่เหมือนจะเป็นตอนจบที่บอกว่าสุคุนะ เรามาหยุดวงเวียนนี้กันเถอะคือมันมีคำพูดที่แบบแลดูเจ๋งเฉยๆอะคุณเข้าใจปะพอแม่งมีคำพูดปุ๊บกลับกลายเป็นว่าโอ้โหพอมีคำพูดปุ๊บมันก็ต้องกลายเป็นหมัดที่แข็งแกร่งขึ้นมาทันทีทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วหมัดหมัดเนี้ยองศาเนี้ยตัวของยูจิต่อยมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วคุณลองดูดิหมัดหมัดนี้คือหมัดที่โจมตีหัวใจนะหัวใจเนี่ยมันโดนทำเป็นจุดอ่อนตั้งแต่ตอนที่มากีเนี่ยเสียบเข้าหัวใจแล้วแต่ถามว่าตัวของไอตัวยูจิเนี่ยมันต่อยโดนหัวใจกี่ครั้งมันไม่ใช่หมัดนี้หมัดแรกไงดังนั้นแล้วเราอาจจะเลยไม่รู้สึกว่าโอ้โหหมัดหมัดนี้มันจะเป็นหมัดที่จบได้พอหมัดนี้แม่งสามารถจบเกมได้จริงเนี่ยกลับกลายเป็นว่าแต่ละคนนี่แบบ มันแรงโง่ไปนะฮะอาจจะมีส่วนที่มังงะได้มีการปูถึงภาพก่อนหน้าเนาะคือมังงะในตอนนี้เขาพูดถึงเมงุมิด้วยไงเขาอะเหมือนกับโดนสุคุนะตะล่อมบอกว่าให้ยอมแพ้และปล่อยร่างกายนี้ไปแต่ตัวของเมงุมิเนี่ยทั้งที่แม่งยอมแพ้มาตลอดเลยนะทุกครั้งที่ยูจิเข้าไปคุยอะแต่เหมือนครั้งล่าสุดอะเมงุมิแม่งเริ่มสู้กลับแล้วอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้มาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ถามว่ามันมี damage มากไหมกับภาพภาพนี้ผมมองว่าไม่คิดว่าจบในมังงะตอนนี้ สองหกแปด ไม่คิดว่าสุคุนะจะพ่ายแพ้มันแลพ่ายแพ้แบบ <laughs> มันแลอีหยังเกินอ่ะคุณสามภาพเองนะคุณดูสุคุนะในตอนนี้เนี่ยมันก็แบบในความเป็นจริงอ่ะตัวของยูจิเขายื่นโอกาสให้นะเว้ยแต่ว่าตัวของสุคุนะคือไม่กะรับเลยนะคือมั่นใจจัดๆว่าเขาไม่กะรับ บางคนก็เริ่มคิดแล้วทำไมสุคุนะแม่งเหนียวจังว่าแม่งไม่คิดจะแบบว่าอยากจะอยู่กับยูจิบ้างเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมว่าตัวของสุคุนะอาจจะยังไม่ตายก็ได้นะครับอันนี้คือในความคิดส่วนตัวเนาะทำไมผมถึงคิดว่าสุคุนะอาจจะยังไม่ตายวาระสุดท้ายของสุคุนะเนี่ยเขาหลุดออกมาจากร่าง host แล้วแยกนะฮะสุคุนะเนี่ยเขาเหมือนปรสิตส่วนเมงุมิเนี่ยเป็นเหมือนกับ host host ที่มีปรสิตเข้ามามาเกาะอยู่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของเมงุมิเขาปฏิเสธตัวตนของสุคุนะและยูจิเนี่ยก็สามารถโจมตีจนทำให้ตัวของสุคุนะกับเมงุมิที่เป็น host เนี่ยแยกออกจากกันและสุคุนะที่ทำหน้าที่เป็นปรสิตเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาจากร่าง host ปุ๊บร่างเขาก็ถูกแผดเผาเว้ยแต่ที่น่าแปลกใจเลยคือขณะที่สุคุนะแม่งกำลังสลายและแม่งโดนแผดเผาอะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่ตรงที่ภาพของมังงะมันตัดไปเลยนะฮะเราก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสุคุนะแม่งตายจริงหรือเปล่าถ้าแม่งไม่ตายจริงขึ้นมานี่แม่งจะยังไงต่อนะคุณเคยคิดบ้างไหมว่ามันแปลกๆผมคิดคนเดียวหรือเปล่าว่ามันแปลกและทีนี้เราจะยังไงต่อบางคนอาจจะคิดว่าสุคุนะยังไม่ตายอาจจะมีในช่วงท้ายๆของมังงะอีกสามตอนที่เหลืออันนี้ก็ไม่ว่ากันนะฮะเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถคิดได้คือการเฉลยมันไม่ได้เฉลยแบบชัดเจนขนาดนั้นและไม่ได้มีการพูดกันว่าแบบเออสุคุนะมันพ่ายแพ้ไปแล้วโดนแผดเผาไปแล้วในความเป็นจริงตอนท้ายเนี่ยตัวของยูจิที่มันเปิดใจรับสุคุนะขนาดนั้นอะมันเป็นน่าจะเป็นคนคนเดียวเลยแหละตามที่ยูจิบอกว่ามีแค่ฉันเท่านั้นแหละที่รับนายได้จริงๆแล้วยูจิแม่งอาจจะกินสุคุนะไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะอันนี้คือแบบบอกตามตรงนะฮะว่าไม่มีความมั่นใจขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดดูจากหลายๆอย่างและคำพูดของยูจิที่แบบและยูจิมันให้โอกาสสุคุนะมาหลายครั้งผมคิดว่ามันก็มีโอกาสสูงมากๆที่ตัวของสุคุนะอาจจะยังไม่ตายต่อมาคือ agenda ข้อที่สองฮาคาริอุลาอุเมะ agenda นี้นี่เราพูดกันวิเคราะห์มาหลายรอบมากๆนะเราคิดกันตั้งแต่แรกเลยว่าฮาคาริแม่งต้องแจ็คพอตนะครับผมแม่งต้องเป็นอมตะตลอดหนักกว่านั้นเลยนะฮะเราไม่ได้เห็นการต่อสู้คู่นี้เลยไอ้เหี้ยเดาไม่ได้เลยแม่งเป็นยังไงงงเป็นไก่ตาแตกกันไปหมดแม่ง warp มาอีกทีคือแบบคำพูดคืออุลาเมะเนี่ยเนี่ยเห็นคอปะคือคอแม่งต้องคงจะบาดเจ็บสาหัสอะจนใช้น้ำแข็งในการซ่อมแซมอะพูดออกมาแค่คำเดียวเลย มันจบแล้ว มันจบแล้วปุ๊บงงฮาคาริงงอ๋อดูท่าคงจบแล้วล่ะแล้วเธอจะเป็นไงต่อล่ะแหมยังมีการถามกลับเหมือนเป็นการต่อสู้ที่สนิทชิดเชื้อแบบไอสัตว์ถ้าเกิดมึงต่อสู้นานกว่านี้ก็คงมีลูกกันไปแล้วมึงสู้กันจนรู้ใจกันไปเลยอ่ะคือสู้กันนานมากฝั่งนั้นเปลี่ยนเป็นสิบคนฝั่งนี้คือสองคนล้วนๆขนาดเรารู้กันว่าอุราเมะแม่งโคตรเก่งนะครับผมอุราเมะแม่งยังเก่งฮาคาริกูนี่จะแจ็คพอตขนาดนั้นเลยเหรอแม่งก็ยังต่อสู้มาแบบหนึ่งต่อหนึ่งไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนำซ้ำเลยคืออุราเมะมีแผลขนาดคอเกือบขาดด้วยแต่เราก็พูดไม่ได้นะว่าฮาคาริจะไม่มีส่วนหนึ่งฮาคาริอาจจะมีหนักกว่านั้นก็ได้แต่ว่าแม่งแจ็คพอตรัวๆไงตามสไตล์คนดวงดีของแม่งอ่ะคือแม่งอาจจะแจ็คพอตต่อให้แม่งคอขาดขาขาดแขนขาดหรือร่างกายทะลุอ่ะแม่งก็แจ็คพอตอยู่ดีไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าฮาคาริแม่งบาดเจ็บสาหัสแค่ไหนแต่ที่แน่เลยคือรู้ว่าการต่อสู้คู่นี้แม่งกินกันไม่ลงเว้ยและคำว่ามันจบแล้วของอุราเมะก็คือแม่งจบแบบจบจริงๆเมื่อไรก็ตามที่ท่านสุคุนะแพ้นั่นหมายถึงมันจบและจบชีวิตของมันเองด้วยในฐานะผู้รับใช้อ่ะเข้ามาต่อที่อุราเมะอีกนิดนึงนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยที่ที่เราคิดกันไว้ว่าเราจะได้เห็นเขาต่อสู้กับฮาคาริเราก็ไม่ได้เห็นเนาะแล้วก็อาจจะมีบางคนสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยอุราเมะเป็นเพศอะไรจากเท่าที่ได้มีการดูดูและสัมผัสเนี่ยก็ผมคิดว่าร่างสถิตอยู่เนี่ยมันเป็นร่างผู้หญิงนะฮะถ้าเกิดดูจากการพันหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยก็บอกได้ว่าเป็นผู้หญิงแต่ถ้าเกิดถามว่าร่างเมื่อพันปีก่อนเนี่ยมันเป็นเพศอะไรอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับการต่อสู้คู่นี้ก็เลยจบลงแบบที่เสียดายนะครับพอรู้สึกว่าฮาคาริโชว์มาสองการต่อสู้แล้วถ้าเกิดได้โชว์การต่อสู้คู่ที่สามแล้วแบบฮาคาริแบบแม่งแจ็คพอตรัวๆอีกก็คงจะไปอีกตอนที่แบบว่าโอ้โหไอ้เหี้ยโกงเกินอะไรเงี้ยบางคนคาดหวังไว้นะฮะบางคนปักเมนไปด้วยแหละบางคนพอปักเมนปุ๊บเขาก็คาดหวังไงแบบอยากได้เห็นฉากต่อสู้และคืออุราเมะเนี่ยผมเชื่อว่าก็ต้องมีคนนะที่เป็นเมนนะดังนั้นแล้วการที่แบบเราเป็นเมนเราก็อยากเห็นเขาต่อสู้อาจจะแบบสะใจสักนิดนึงอ่ะคือทุกคนพอมีเมนแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้เมนตัวเองโดนย่ำยีนะ อันนี้ไม่ได้โดนย่ำยีนะครับอันนี้ถูกข้ามบท ก็รู้สึกแย่นิดหน่อยนะครับก็เป็นอีกการต่อสู้คู่หนึ่งที่น่าเสียดายมากต่อมาเจนด้าเรื่องของเมงุมิฟุชิงุโระ เมงุมิกลับมาได้จริงๆขนาดโดนโจมตีหัวใจอย่างสาหัสแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเหมือนจะมีวิธีในการพาเมงุมิกลับมานั่นแหละนะฮะผมไม่รู้หรอกนะฮะเพราะว่ามังงะไม่ได้มีการลง detail ว่ารักษาแบบไหนรักษายังไงแต่ที่แน่ๆเลยคือเมงุมิกลับมาพร้อมกับรอยแผลเป็นบางคนบอกว่ามีรอยแผลเป็นยังหล่อและจากที่อาจารย์เก๋ๆได้เคยให้สัมภาษณ์เลยว่าตัวของเมงุมินั้นจะรู้ว่าพ่อเขาเนี่ยตายจากปากของอาจารย์โกโจอันนี้ตัวของอาจารย์เก๋ๆก็ไม่ได้โกหกเราจริงๆในตอนแรกเราอาจจะคิดว่าเขาโกหกเรานะฮะเพราะว่ามันเขียนจดหมายบอกก็เหมือนตัวของอาจารย์โกโจได้บอกน้องเมย์ไปตรงๆแต่ว่าเราอาจจะมีแบบจุดที่มันน่าสงสัยอยู่ก็คือเออถ้าเกิดตัวของโกโจเนี่ยเขียนจดหมายให้เมงุมิเขียนจดหมายให้โนบาระเราอาจจะสับสนว่าอ้าวแล้วตัวของโกโจแม่งคุยอะไรกับยูจิวะเพราะว่าตัวของโกโจได้คุยกับยูจิแบบเป็นๆเลยนะไม่ได้มีการเขียนจดหมายดังนั้นแล้วจึงได้มีการ skip เนื้อหาช่วงนั้นไปเนี่ยผมว่าช่วงนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่เราสนใจหรือว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเอออาจจะพูดเรื่องของสุคุนะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูยากหรือว่าจะพูดเรื่องของพ่อยูจิแม่ยูจิอันนี้ก็น่าสนใจคิดว่าตอนท้ายของมังงะอาจจะมีเฉลยหรือถ้าไม่มีเฉลยจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ไปเลยเพราะอาจารย์แม่งเป็นสายตัดบทสายข้ามอยู่แล้วอันนี้ก็น่าเสียใจกันไปและ agenda ข้อสุดท้ายนั่นก็คือยูตะจะรอดทำไมเราถึงคิดว่ายูตะจะรอดถามจริงๆมังงะแม่งปูมาขนาดนั้นคุณคิดจริงๆหรอวะว่ายูตะจะไม่รอดคือยูตะเนี่ยมีโอกาสปักธงว่าจะตายสูงมากๆและอย่างเลยคือมังงะในเรื่องนี้เนี่ยตัวของยูตะไม่ได้เป็นตัวเอกตัวเอกคืออิตาโดริยูจิดังนั้นแล้วการที่ยูตะจะไม่รอดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าการที่มังงะในหน้าท้ายได้มีการพูดถึงว่าเราจะมีการคุยกันเรื่องของโค้ชสื่อยูตะอันเนี้ยน่าจะเป็นการช่วยเหลือยูตะแน่นอนนะแต่เราไม่รู้ว่ายูตะตอนนี้เนี่ยกำลังพบเจอกับปัญหาอะไรบวกกับคำพูดของมังงะในตอนท้ายที่ได้พูดออกมาว่าไอเวนยูตะ จากนี้เนี่ยคือจากคำพูดนี้มันชัดเจนแล้วว่ายูตะแม่งต้องกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่แน่ๆไม่มีทางว่ายูตะเนี่ยแบบกำลังนอนหมดสติหรือว่ากำลังแบบหัวใจหยุดเต้นแล้วมีคนด่าในความเป็นจริงการที่ยูตะแม่งโดนด่าเนี่ยแสดงว่าเฮียยูตะแม่งต้องทำอะไรมาแน่นอนเว้ยผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าผมก็ยังไม่สามารถเดาได้ว่ายูตะแม่งทำอะไรนะครับและตอนนี้เนี่ยผมก็เลยการันตีไปว่ายูตะรอดบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยหรือว่ายูตะออกจากร่างโกโจไม่ได้ติดอยู่ในร่างโกโจเปล่าอันนี้ไม่เถียงนะฮะถ้าเกิดติดอยู่จริงแล้วรอดมาเราทำไง <laughs> คือมันก็คงแย่หน่อยๆมันก็คง fail หน่อยๆนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือโกโจรอดอ่ะก็คือต้องเป็นโกโจสิไม่ใช่ว่าให้ยูตะมาสิงอย่างนั้นมันก็มันก็ดูไม่ดีอ่ะคุณดังนั้นแล้วถ้าเกิดยูตะรอดก็อยากให้ยูตะอยู่ในร่างยูตะ อ่ะเดี๋ยวถ้าไงเรามาอ่านคอมเมนต์กันก่อนดีกว่าโกโจมีโอกาสกลับมาถ้าอาจารย์จะพยายามเขียนเอาใจคนดูคือถ้าเกิดตัวของอาจารย์โกโจกลับมาเนี่ยมันกลับมาได้จริงๆคือถ้าเกิดอาจารย์ไม่อยากเอาใครกลับมาเนี่ยผมว่าเก๋ๆมันสามารถทำได้นะไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถทำได้ขนาดยูตะเนี่ยจะเอากลับมาผมว่าเอากลับมาได้แต่ว่ามันจะมีแบบความสามารถแบบไหนอะไรแบบไหนที่จะเอายูตะกลับมาอันนี้ยังตอบไม่ได้แต่ส่วนอาจารย์โกโจเนี่ยมีโอกาสสูงไหมที่จะเอาโกโจกลับมามีโอกาสอยู่แต่แต่ถ้าเกิดเอาอาจารย์โกโจกลับมามันค่อนข้างน่าเกลียดไปหน่อยเพราะว่าอาจารย์โกโจแม่งแพ้ตั้งแต่ศึกแรกเลยแล้วประเด็นคือมันเป็นตัวละครที่มันเห็นเพื่อนเก่าอ่ะที่มันได้ตายไปแล้วที่สนามบินคุณลองคิดดูนะฮะถ้าเกิดคุณไปยมโลกทักทายเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ๆคุณก็แบบฟื้นคืนกลับมาอย่างนี้เหรอมันอาจจะไม่ค่อย make sense นะเว้ยเพราะว่าในตอนนั้นเมื่อโกโจได้เสียชีวิตลงไปเนี่ยมันแลเหมือนกับโกโจมีความสุขมากกว่าถ้าเกิดคุณจะให้โกโจแม่งฟื้นขึ้นมาเจอกับโลกในความเป็นจริงอย่างเงี้ยผมว่า <laughs> มันก็ยังไงยังไงอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเอาโกโจคืนกลับมาเนี่ยทำได้แต่ไม่เอาคืนมาดีกว่าในตอนท้ายนะฮะเสียงอาจารย์โกโจหรือเปล่าที่ที่บอกว่ายูตะไอเวนจริงๆแล้วเป็นไปได้ถ้าเกิดเราดูว่าตัวละครตัวไหนที่แบบกล้าพูดกับยูตะแบบนี้เนี่ยก็จะมีน้อยมากนะฮะต้องเป็นแบบคนที่สนิทพอควรเลยถึงจะกล้าด่ายูตะหรือว่าสบถออกมาเป็นแบบเนี้ยแต่อย่างที่บอกเอาโกโจฟื้นมามันก็ยังไงยังไงอยู่นะฮะเทพสายฟ้าผมจะกลับมาไหมเออผมว่าใช่นะฮะเทพสายฟ้าคงกลับมาแหละก็เลยคุยกันทุยไอ้ย่านเป็นลูกเต่าขนาดนั้นแล้วต้องใช้อะไรเย็บเนี่ย jujutsu kaisen เท่าที่อ่านคำพูดประโยคไหนพูดเยอะมากที่สุดจนรู้สึกรำคาญครับคือเอาความเป็นจริงนะคือผมไม่ได้แอนตี้บางประโยคนะเว้ยแต่แต่มันจะมีแบบกลุ่มโซเชียลหรืออะไรเงี้ยที่เขาเล่นกันเป็นคำที่บอกว่า ท่านสุคุนะยังไม่ได้เอาจริง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมันพูดรอบเดียวเองนะ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเป็นคำพูดที่แบบขัดหูที่สุดเลย คือเจอไปไหนก็แล้วแต่เนี่ย เวลาที่แบบเห็นคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แบบมังงะเรื่องอื่นก็ด้วย มันก็จะบอกว่ายังไม่ได้เอาจริง เป็นการล้อมีมสุคุนะไปแล้วว่าสุคุนะไม่ได้เอาจริง แล้วถ้าเกิดตัวละครไหนแพ้ก็จะโดนเอี่ยวว่า เฮ้ย มันยังไม่ได้เอาจริง เห็นบ่อยจนรำคาญมากกว่านะฮะ ทั้งที่ในความจริงแล้วพูดแค่รอบเดียว คู่ฮาคาริเหมือนคอขาดเลยพี่ใช้น้ำแข็งประคองไว้หรือผมดูผิด คุณดูไม่ผิดหรอกนะครับ มันคอขาดจริงๆ เพราะว่าในช่วงที่อุราเมะบอกว่ามันจบแล้วอะแล้วหลังจากนั้นตรงคอมันอะก็แตก แล้วคอมันก็แบบ ตรงนี้ฮะ มันก็หลุดเลยเว้ย แล้วร่างอวตารที่มันติดอยู่ก็ไปเลย เพราะฉะนั้นมันก็อย่างที่คุณบอกแหละ มันขาดจริงๆนะฮะ งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ